อ้าวพอต่อมามาใหม่อีกรอบนึง บอกผมลอกข้อสอบอีก อ่าผมลอกข้อสอบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับ ผมลักข้อสอบบ้างลอกข้อสอบบ้าง อ่าผมก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่า ผมเป็นคนตั้งใจคือผมผมโดนเด้งไปสำนักนายกผมก็เลยไปเรียนหนังสือที่จุฬาไปจ่ายตังค์เรียนภาคค่ำ นะ แล้วตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เอ่อโควิดเขาก็ให้เรียนออนไลน์ผมก็เรียนที่บ้านก็นั่งอยู่ที่บ้านก็ทำข้อสอบก็เปิดหนังสือดูได้ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เขาให้เปิดหนังสือดูได้อ่ะ อ้าวพอต่อมา ผมได้โอนกลับมาจากสำนักนายกมาเป็นผู้ช่วยผบตร เกิดโควิดเริ่มหายเขาให้ไปเรียนที่ห้องเรียนผมไม่คราวนี้ผมงานเยอะแล้วผมก็ไปเรียนไม่ได้ผมก็ขอ drop เพื่อนฝูงจบหมดแล้วก็เหลือผมอยู่คนเดียวตก ตกหลายวิชาตกสองสามวิชาเพราะไม่ได้อ่านแล้วไม่ได้ไปสอบ ก็ต่อมาให้ไปสอบเดี่ยว แน่นอนครับเอ่อไปสอบเดี่ยวก็มีพี่ๆน้องๆนะครับก็ธรรมชาติการเรียนก็โพยมาให้ดูบ้างโผมาให้ดูบ้าง นะครับอ่าไอ้ลูกน้องผมก็วิ่งไปรับมาบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นโผอะ ถูกไหมครับอ่าแต่ถามว่าผมไม่ได้ไปเอาข้อสอบอย่างไหนอ่ะ แล้วผมสอบนะครับ ผมก็ตกอยู่ดีอ่ะ เออผมสอบผมก็ตกอยู่ดีอ่ะ นะครับ จนกระทั่งอาจารย์ก็บอกว่า เออ เดี๋ยวผมคะแนนเต็มร้อยนะครับผมผมสอบสุดท้ายผมตกผมได้สี่สิบแปดอาจารย์ก็บอกว่า นั้นให้ทำเทคโฮมแล้วกัน ก็ให้ผมห้าสิบ เพราะผมไม่ได้อ่านผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสอบถูกไหมครับนะเรารู้แต่แต่เรื่องหลักการแต่ประวัติที่มาเราไม่รู้ถูกไหมครับผมไม่ได้อ่าน ก็แล้วเรื่องนี้มันสามปีมาแล้วนะครับที่ผมเรียนจบเนี่ยอยู่ๆทำไมมันเพิ่งมาเป็นความมาตอนนี้อ่ะ นะครับ แล้วผมก็ไปถาม เอ่อ เจ้าที่จุฬาเนี่ยนะครับ ถามว่า ถามถามพ่อเขานะฮะ เอ๊ะพี่ทำไมลูกพี่มากล่าวหาผมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อเขาบอกว่าไงบอกว่าลูกเขาโกรธคณบดีมากเลยเพราะว่าอยู่ๆดีคณบดีมาเรียกเขาไปวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ บอกแล้วเราไม่ได้บอกว่าจะให้ไปทำอะไรอยู่ๆจับยัดแล้วให้การเลย นะเออจับยัดห้องแล้วให้การเลย นะแล้วไม่ได้บอกเลยว่าจะไม่ให้การตำรวจอ่ะ อ่าทีนี้ เขาพ่อเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยโกรธมาก นะแล้วลูกเขาก็ไม่ได้ให้การเลยว่ารองโจ๊กเป็นคนลักข้อสอบหรือเอาหรือเอาข้อสอบไป แต่ตำรวจเนี่ยพยายามบังคับ นะว่าให้ยันรองโจ๊กให้ได้ นะเออแล้วก็ ลูกเขาก็ไม่ยันเพราะไม่ใช่เรื่องจริง นะสุดท้ายท้ายสุด พอไม่ยัน พ่อเขาเล่าให้ผมฟังว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยไปขอร้องลูกเขา นะครับว่า เออช่วยหน่อยช่วยตำรวจหน่อยเดี๋ยวตำรวจจะเดือดร้อน นะ ช่วยยันรองโจ๊กหน่อย ลูกเขาก็ไม่ยัน บอกไม่ให้ลูกเขาบอกเขาไม่ให้การ แล้วลูกเขาก็ยัง พ่อเล่าให้ฟังบอกลูกเขายังโกรธที่ที่โกรธคณบดีหรือที่การโกรธคณบดีด้วย ว่าอยู่ๆไปเรียกมาเสาร์อาทิตย์ได้ยังไงแล้วไม่บอกเลยว่าจะมาให้การ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นการเรื่องการวางแผนทั้งหมด เพื่อจะให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วสุดท้ายท้ายสุดอะไรครับ ก็ไม่มีการเรียกผมไปสอบไม่มีการแจ้งหาแจ้งข้อหาผมสักเรื่องเดียวเรื่องลักข้อสอบ ก็ไปแจ้งแต่อะไรครับ ดรนิด เป็นเพื่อนผม ทั้งทั้งที่อะไรครับ ตัวเจ้าที่จุฬาก็ไม่ได้บอกเลยว่าดรนิดเป็นคนเอาข้อสอบไป แล้วผมถามแล้วคุณไปแจ้งเขาได้ยังไง จนกระทั่งดรนิด ไปฟ้องพนักงานสอบสวน ไปกันใหญ่ นะครับ อ่าแล้วก็ ตอนหลังเห็นดรนิดพร้อมทนายบอกว่า พนักงานสอบสวนมาขู่ด้วย นะ เออบาบังคับด้วยจะให้ให้การอย่างนั้นอย่างนี้ ยังให้อยากจะให้การ ซัดรองโจ๊กให้ได้ ยันรองโจ๊กให้ได้มัน ท่านครับมันไซเบอร์เนี่ย <laughs> มันเป็นหน่วยงานยังไง ผมถาม นะครับ การสอบสวนมันจะชอบไม่ชอบ ผมผมจะบอกว่าผมผิดหรือถูกไม่เป็นไรแต่ว่าคุณต้องสอบสวนโดยชอบ นะครับ ระหว่างที่ผมต่อสู้คดีอยู่ ก็เกิดการปั้นแต่งคดีขึ้นมา เอาบอกเมียผม นะไปลักทองเขาบ้าง นะ พอไล่เบี้ยไปจริงๆไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเรื่องที่จะตบทรัพย์ ภรรยาผม นะเอ่อเป็นเรื่องของแฟนเก่าภรรยาผมที่เลิกลาไปตั้งเป็น เป็นยี่สิบสามเป็นร้อยปีแล้ว นะครับ อ่ะแต่ว่าอะไรครับ แต่ว่า ผู้กำกับพระโขนงออกหมายจับเลย นะออกหมายจับเมียผมประกันตัวต่อสู้คดีสุดท้าย พอเรื่องไม่จริงผู้กำกับพระโขนงสั่งไม่ฟ้อง แต่อะไรครับเงียบกริบ เห็นไหมครับ ผู้กำกับพระโขนงสั่งไม่ฟ้อง อ่าแล้วภรรยาผมก็เป็นคดีเอ่อผู้ที่มา ใส่ความต่อ เห็นไหมครับก็เงียบสนิท ไม่มีผู้ใหญ่ในตำรวจแห่งชาติคนไหนออกมาแถลงให้ผมเลยแต่ตอนเรื่องผมโอ้แถลงใหญ่โต เพื่ออะไรครับเพื่อจะดิสเครดิตผม ให้ศาลมองผมว่าผมชั่วผมไม่ดีนะฮะอ้าวพอต่อมามาใหม่อีก